ร้อนยิ่งกว่าเดือนเมษาก็เห็นจะเป็นวงการสีกากีนี่แหละค่ะไม่ได้แผ่วเลยล่าสุดมีข่าวว่าสั่งลูกสมุนให้ไปขโมยข้อสอบของนิติศาสตร์จุฬา แล้วก็สั่งลูกน้องของตัวเองไปสอบแทนย้อนกลับไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจับมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ได้จำชื่อนี้ได้ใช่ไหมคะโดนจับ2รอบเนาะซึ่งในการจับกุมเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีไปตรวจสอบเครื่องมือสื่อสารของมินนี่เขาไปเจอหลักฐานที่มันเป็นข้อมูลบางส่วนมันเป็นบทสนทนาของเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการไปเอาข้อสอบมา การสนทนานี้เนี่ยมีรองผบ.ตร. 1นายรองผู้กำกับ1นาย สารวัตร1นาย ซึ่งตำรวจทั้ง3นายนี้เนี่ยกำลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์ ข้อความสนทนาเกิดขึ้นเมื่อปี 2566 ค่ะเป็นการสนทนาถึงการนำข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคค่ำนอกเวลาราชการ หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชน มีการพูดคุยกันว่าจะไปให้ขโมยข้อสอบเนี่ยเพื่อออกมาทำการทุจริตโดยตำรวจระดับรองผู้กำกับแล้วก็ตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยจะเป็นตัวต้นเรื่องไปประสานงานกับเจ้าหน้าที่ให้เอาข้อสอบออกมาจากห้องสอบเพื่อที่จะเอามาให้ดร.นิดที่ถูกจับวันนี้ค่ะซึ่งพอได้ข้อสอบออกมาแล้วดร.นิดก็เอาข้อสอบนี้ไปให้ทีมทนายของรองผบ.ตร.ซึ่งพอทีมทนายทำข้อสอบเสร็จดร.นิดเนี่ยก็จะเอาข้อสอบนี้ไปคืนให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 ค่ะ มีการออกสื่อแสดงความสำเร็จการจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคค่ำนอกเวลาราชการหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนของรองผบ.ตร.ท่านหนึ่ง ตำรวจกำลังออกหมายเรียกรองผู้กำกับแล้วก็สารวัตรมารับทราบข้อกล่าวหา เพราะว่าขบวนการนี้ค่ะมันมีความผิด มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี แล้วก็มีโทษปรับ 100,000 บาทแต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่เกี่ยวข้องนะคะแล้วทางเขาเองก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลเพื่อให้เป็นประโยชน์กับรูปคดีให้มากที่สุดค่ะ พีคไหมพีคมากไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะฉันไม่อ่านนะอ่านชื่อหลักสูตรอย่างชัดเจนแล้วไป search ดู